สนับสนุนโดย โออาร์
สวัสดีครับ มาพบกับพลังพิทักษ์โลก พลังงานเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ และมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด แต่มนุษย์เป็นผู้ที่สามารถดึงเอาพลังงานมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุด เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับการใช้ชีวิตของเรา และสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับสังคม พลังพิทักษ์โลกวันนี้มาพูดถึงอีกหนึ่งบริษัทที่ดำเนินธุรกิจด้านพลังงาน ได้แก่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ ซึ่งเดิมเป็นหน่วยธุรกิจน้ำมันของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน และได้แยกตัวมาเป็น โอ อาร์ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นองค์กรที่ดำเนินธุรกิจหลัก สาม กลุ่ม ประกอบไปด้วย กลุ่มธุรกิจน้ำมัน กลุ่มธุรกิจค้าปลีก กลุ่มธุรกิจต่างประเทศ มุ่งสู่การเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับสากล ที่ดำเนินธุรกิจควบคู่กับการสร้างคุณค่าให้กับสังคมชุมชน รวมถึงพัฒนาคุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจชุมชน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ ตลอดจนการสร้างมูลค่าร่วมให้เกิดแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มอย่างสมดุล เพราะการใช้ชีวิตของมนุษย์ทั้งโลกมีพลังงานเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนอยู่เสมอ ทุกวินาทีที่เรายังหายใจเราพึ่งพาพลังงานอยู่ตลอดเวลา ไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น